นี่ครับเพื่อน เมื่อเช้าได้ฟัง ข้อคิดจากไอ้ ด็อกเตอร์วรพัฒน์ ด็อกเตอร์วรพัฒน์เนี่ยไป search ดูนะท่านเป็นนักคิดนักเขียนนะท่านเป็น คิดว่าเป็นปราชญ์เหมือนคนหนึ่งอ่ะเป็น คนที่ว่า เขาเรียกว่าโค้ชน่ะ life coach life coach ท่านจะมาพูดนู่นพูดนี่ผมก็ชอบฟังอ่ะเพราะว่าผมเป็นคนชอบฟังอยู่นะเป็นผู้ฟังที่ดีก็ อันไหนดีก็จะเก็บมาเล่านะ เมื่อเช้านี่ฟังเขาแกพูดเรื่องคนสิ้นคิด คนสิ้นคิดเนี่ยแปลว่าอะไรวะเพราะว่า มันก็อิงศาสนาพุทธเราเนี่ย คนเราเนี่ย มันมี สมองอยู่3ชุดคนเราเนี่ยอย่างผมเนี่ยมี3ชุด หนึ่งมีปัญญา สติปัญญา สองก็อารมณ์โกรธอารมณ์เกรี้ยวกราดอารมณ์หื่นอะไรเงี้ยนะแล้วก็สามร่างกายคนเนี่ย ก็คือ ปัญญาเนี่ย มันก็ จะมาจาก เขาหลอกเราหรือเปล่า สติปัญญานะสติอะ สติปัญญาเนี่ย อันแรกสติปัญญาที่บอกอะ สติปัญญาอารมณ์ร่างกายสติปัญญาหมายว่า เรามีสติหรือเปล่าที่เขาหลอกเราคือเกิดมาปุ๊บเขาก็หลอกให้เราเชื่อหลอกให้เราไหว้หลอกให้เรากราบเนี่ย หลอกให้เราเชื่อว่าเฮ้ยอันนี้มันถูกนะเว้ย มึงเดินตามผู้ใหญ่มาไม่กัดประมาณนั้นมึงห้ามเถียงนะเถียงผู้ใหญ่มันจะบาปเขาพูดอะไรมามึงต้องเชื่อ สมัยก่อนจำได้ว่าห้ามกินกึ๋นไก่อ่ะ มันไม่ดี มึงเดี๋ยวเป็นโรคเป็นแล้วห้ามกินตีนไก่ กินตีนไก่ปุ๊บจะลายมือไม่สวยเขียนหนังสือไม่สวยสมัยเด็กๆนะผู้ใหญ่เขาหลอกไงไม่ให้กินตีนไก่ เดี๋ยวเขียนหนังสือไม่สวยนั่นคือเป็นอาจจะเป็นกุศโลบายมันกินยากนะมันไม่สมควรกินแต่จริงๆมันอร่อยไงตีนไก่มันอร่อยกลืนมันอร่อยมันกึบๆใช่ไหม เขาก็หลอกเราเราก็เชื่อนะตอนเด็กก็เชื่อ สมัยก่อนเหมือนกันผม ยายผมหลอกผมอ่ะยาคูขวดนึงอ่ะยาคูสมัยเด็กๆขายเด็กๆนี่ยาคูนะยายหลอกผมว่าเป็นยา ห้ามกินหมดทั้งขวดขวดนึงเนี่ยขวดเล็กๆเนี่ยผมกินได้เป็นวันอ่ะคือจิบค่อยๆจิบมันเป็นยาลูกอย่ากินเยอะลูกไม่ดีลูก <laughs> จริงๆเขาหลอกเราอ่ะเขาไม่อยากให้เรากินหมดทีเดียวไงประมาณนั้นประหยัดไงประหยัด ก็เลยจิบแล้วแช่ตู้เย็นเป็นยาเนี่ยเรากินหลังอาหารเช้าก็ไปจิบเที่ยงจิบเย็นจิบ บ่ายจิบอะไรเงี้ยขวดเล็กๆเนี่ยยาคูเก็บมาเล่า ก็เป็นกุศโลบายฮะของคนแก่ไม่ได้ว่านะก็อันไหนดีเราก็เก็บอันไหนไม่ดีเราก็ ไม่เอานะ ก็คือหนึ่งอ่ะปัญญาสติปัญญาเขาสอนอะไรมาอย่าเชื่อ ต้องอิงศาสนาไว้ว่า อย่าเชื่อจนกว่าจะพิสูจน์ได้นะเพราะว่าศาสนาเราสอนดีพุทธเราเนี่ย เป็นวิทยาศาสตร์นะพุทธเราเนี่ยเล่าให้ฟังนะแล้วก็อันที่สองคืออารมณ์ อารมณ์นี่บางทีมีอารมณ์เรา อารมณ์หื่นก็หื่นอารมณ์โกรธก็โกรธอารมณ์กลัวก็กลัวเนี่ยเขาเรียกว่าอารมณ์ใช้อารมณ์นะฮะ แล้วก็สามก็คือร่างกายเราเนี่ยมันก็สะท้อนมา อารมณ์โกรธไปทุบไปตีกันไปกระทืบกันเนี่ยร่างกายก็เจ็บอ่ะมันก็สะท้อนมาที่ร่างกายก็มี3อย่างนะฮะหลักๆ3อย่างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องจัดระเบียบ3อย่างเนี่ยให้มันแมทกันให้มันอยู่ได้นะอย่าเป็นน้ำเต็มแก้วไง นะฮะให้มันเติมได้ตลอดนะอะไรดีก็เติมไปใช่ไหมอะไรไม่ดีก็ ไม่ได้ว่าก็ไม่ต้องเอาผ่านไปอย่างผมพูดเนี่ยมึงไม่ชอบมึงก็เลื่อนผ่านไปเลื่อนผ่านไปมึงไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมาวิจารณ์ไอ้เหี้ยมึงพูดอะไรประมาณนี้ คือมันแล้วแต่คนไงก็อย่างที่บอกอ่ะคนเรา บางทีอาจจะชอบเรื่องผีใช่ไหมแม่งดูกันจ้างเรื่องผีเรื่องผีสางนางไม้นี่เดี๋ยวช่องเดี๋ยวช็อกนี่ ชอบ บางคนก็ ชอบเรื่องตลกก็ดูแต่เรื่องตลกเนี่ยบางคนชอบเรื่องเซ็กมันก็ดูแต่หนังเอกหนังอาเนี่ยวันวันแม่งไม่เปิดมือถือเหมือนน้องผมคนนึงไอ้เหี้ยคนนึง นินทามาหน่อยวันวันมาส่งไลน์มามีรูปโป๊ส่งมาเนี่ยส่งมาทุกวันผมว่าไอ้เหี้ยมึงอายุปูนนี่มึงส่งพี่ดู แก้เครียดแก้เครียดโอ้เครียดแม่งไอ้ ก็ไม่ได้ว่าหรอกมันคนเรามันแล้วแต่จิตใจนะชอบอะไรก็ว่ากันไปก็แล้วกันไม่ได้ว่ามันเป็นสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคลนะอย่าไปก้าวก่ายกันเขาชอบอะไรก็เรื่องของเขาอย่าไปเสือกเรื่องเขาแล้วกันนะดูตัวเองส่องกระจกแล้วดูตัวเองว่าวันๆมึงทำอะไร ทำดีหรือยังคิดดีหรือยังไม่ใช่อิจฉาตาร้อนคนอื่นผมพูดบ่อยฮะคนโง่อย่าคบ นะแล้วก็ คน งมงายอย่าคบนะฮะคนขี้อิจฉาห้ามคบแค่นี้นะครับเก็บเล่าสวัสดีครับ บุญรักษาครับคนคิดดีทำดีครับออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำครับสวัสดีครับ